สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้เขาเตยล่าเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เตยล่าเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ปิดเคียงเสียงแล้วเรียบร้อย
โอ้ยให้มีแน่ เล็กๆเล็ก
อาดอย่ามาเล็กๆเถอะแม่ โอ้โห Happy Valentine นะคะ อาดมีแต่ผู้มันหมานเนาะพูนผู้หนึงน่ะพูนยางมาอยู่พูนน่ะพูนน่ะนะจ๊ะเอะ อาด Happy Valentine นะคะพี่ลา อนุโมทนาบุญนำเด้อจ้ะใส่ซองไปแล้วนะคะพี่
ที่ต้นออกมาให้แล้ว
ขอให้ได้บุญหลาย ๆ เด้อจ้ะ
ให้ได้ขึ้นไปจาก100 ล้านให้ได้มาไล่เสมอเด้
สาธุเนี่ย สา
อ
ธุสาธุแน่ได้คือหมูแน่จ้ะ
ว่าหวังเข้ากับบ่ได้หวัง เพชรบุญหวังผลดอกแต่ว่า
บอกอะ
บุญมันก็สิส่งผลเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
จ้าแมนค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆสะสมบุญ เอาเข้าหัว
เฮ็ดสะสมบุญเนาะไม่ว่าไงซั่น
Happy Valentine ค่ะ
เพราะว่าท่านเงินได้เป็นเศรษฐี
จ้า
ท่าน
ท่านหยัง
ได้ขึ้นสวรรค์
อย่าว่า อะไรครับ
วันเกิดให้หน่อย
วันเกิดเหรอ
วันนี้
โอ้สุขสันต์วันเกิดน้องบอสนะครับ แดนเซอร์สาวสวยของเฮา สูงขาวยาวอาลาดสูงก็ใหญ่อีก เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ ปังปังๆเฮงเฮงๆอยู่น้ำกันโดนๆนี่แหละอยู่น้ำใหญ่ เอาไม่อวยพรเพื่อนเหรอ
เอาอวยพร
อวยพรไปแล้ว
อวยพรแล้วเหรอ
อวยพรแล้วเอาถือ
ไม่เอา ไปถ่ายคลิปก่อน
มันมารักกูดอก
แม่วันนี้มี feel แบบถ่ายคลิปไง เพราะว่าทุกคนได้มาลัยหมดไง โอ้โห Happy Valentine Happy Valentine
ครับยังไม่ได้ติดที่พี่ดินเลย
อะไรเหรอ ติดอย่างติดหัวใจโอ้ยสูเอาอยู่แก้มเขาว่าติดแก้ม ขอบคุณนะ
ไอ้ต้นก็ได้ละเด้อยู่แก้ม
ขอให้สุขสมหวังในทุกๆวันนะจ๊ะ
ไปเบิ่งนั่นนั่นนั่นแม่นเบิร์ดได้นั่นอยู่แก้ม
โอ้ ไปถ่ายคลิปก่อน อาร์ตไม่ยังทางหนีมาหุมบึ่มแท้
แม่ข้าวเหนียว แม่จ้อยบอกแม่พรแม่
แม่ชะอาม
ฮะ
แม่ชะอาม
แม่ชะอาม อันนี้ได้ลูก
อาร์ตของบ้านฮักน้องมานะค่ะพี่น้อง
แม่เล็ก
อาจารย์แม่เล็ก หลายๆคนหลายๆหลายๆอย่าง
ปาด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 
Happy
ขาดเนาะ
ปาดปาดปาด
บ้านฮัก
นู้นนึกว่าไอ้เป๋า
เอาออกมาอ่านเบิดลูก
น่าต้องบ่ได้เต็มที่เล่า
บัวสูดเลี้ยวมากนึกว่าเราถ่ายคลิป
ติธนาอันนี้ก็มาลัยวันมาลัยวาเลนไทน์บ้านฮักน้องมานะมาที่นี่
ถือสามคนก็ยังมาหมดอยู่
ยุโรป
สะออนเนาะ
หันหลังมาบ่ได้ลูก
ข้างล่างก็มีอีก
อย่ามายุ่งมายุ่ยแต่สัว
อันนี้แม่วาสนากำลังใจเอ็มบวกทีอันนี้มาลัยแม่แม่ไลฟ์สด อันนี้เด้พี่ อันนี้รวมใจเป็นหนึ่งเดียวแม่แม่ไลฟ์สดคือกันพี่น้องอย่างนี้ปังๆ
ยินดีน้ำยินดีน้ำดีใจน้ำบักลานะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วล่ะเพิ่นกำลังสร้างบ้านนะคะ
มืออนก่อนวาเลนไทน์อีกด้วยพี่น้องมันมีชดเชย
มันไหลมันไหล มันมีวันไหล
วาเลนไทน์วันไหลบอก
เป็นวันไหลแม่ชดเชยอีกมือนึง นี่แบบนี้แบบมานาแบบไหนลูกมานาชอบบอ
โอ้ <laughs> มานะชอบชอบ
แม่แม่ก็ชอบให้คือกันนี้ไม่มาลูกชอบก็ได้
ผู้ไกลถ้าใดสิตุ้มือกับไปตะเลียวลือดอกเงิน
<laughs> แล้วแล้วเนาะ
ตะเลียวอยู่ดิ
เห็นว่าพอต้นแม่กินกันยังเลี้ยวเนาะ
แล้วแล้วแหงบ่ได้ยังสี่ซ้ำ
พ่อกับแม่เห็นบ่ได้ยังสี่เด้พอต้นกับแม่กินยังบ่ค่อยได้เห็นบ่นี่
แต่ว่าแล้วคือเก่าแล้วคือเก่า
ต้องเก็บหาเก็บซิปไปแม่นบ่พอต้น
แมนแมนค่ะ
ค่อยเก็บไป
ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็แล้วจ้ะ
ถ้าหูจะเก็บหูจะประหยัด
แมนค่ะหูจักใส่
ดีใจนะพี่น้องแต่ละคนมา
โอ้ย
ขอได้ของเจ้าของพี่เอ้ย
คนขี้ลุก ว่าเห็น
มาหน่อย
ต้องหอบขึ้นรถเลยได้นั่น
แต่ละด่วนแม่ก็หอบข้าของได้ของเจ้าของเนี่ย
คุณรถเลยดีนี่จะขอบคุณรถไปแล้ว
เออเออ
ขอบคุณจากไซเน่ของเจ้าของกันนะมาอ่านมันก็นะ
อ่ะ
เออรับด่วนกับหมาคือกันเด้อ
ของน้องแสงก็มี
อันนี้ดิ
ขอบคุณแม่ติ๊กนอร์เวย์
แม่ติ๊กนอร์เวย์ได้จากของพี่
ว่าอยากแก่ด้วย
อันนี้ดิ
แดนเซอร์ของเรานะคะ
แม่ฮักแม่ฮักยุโรปเป็น20ได้หันหน้าไปออกมาอ่านก็นะ รักไม่มีข้อแม้
โอ้ปัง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 ค่ะปังปังปังอะไร
เจต่อจากไซเน่เจต่อ จากไซเน่ Happy Valentine's Day แม่ฮัก
ให้มาเท่าใดเฮาก็ดีใจเบิดนะคะ
มื้อนี้ก็ได้แล้ว มื้อนี้ก็ได้แล้ว ก็ได้แล้วครับ
แม่ติ๊กนอร์เวย์
<laughs>
แม่ฮักจากยุโรป
โอ้สุดยอดสุดยอดสะออนสะออนอีทางนี้ก็มีพี่พลังเงียบพี่เงียบมีซีรีส์อยู่เพียเพีย อ้ายฮักเพียพระเอกอาจูของเราเพีย โอ้เพียของผู้ใดแน่นี่คุณแม่สีทองสวัสดีนะคะ จริงก็ <laughs> เอาแป้งเต็มคอเลยโอ้ยงงมากอย่ามาเซลนะ <laughs> โอ้มันกันทุกคนค่ะเนาะมันกันทุกคนเลยค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเรื่อยๆกันเด้อ <laughs> มัน ป๊าด ไอ้ฮอตดีตัวนี้แหม่ ป๊า ด ถ่ายแล้วเด้อ
โอ้ยไปก็ได้
อย่าฟ้าวหนูมาถ่ายอ้ายแหม่ เอา <laughs> เสียงหัว เอาถ่ายแล้วค่ะพี่น้อง เอาแล้วฝากไปถ่ายคลิป
โอ้ยหนูเราไม่ได้
สวัสดีนะคะ <laughs> ประวัติทางผูนได้ทางพี่กับป้า ด ป้าดน้องชมพู่ติดไห้จ้า เออพี่วรชัยก็ปังนะคะโมมี่ยังเลยไอ้เฮ้ยอย่าเบาทอน้ำตาจะไหล
เพิ่นบอกออกซื้อซื้อ
เอาบอยบอมีบ่มีบ่มีดอกพี่ ผู้เพื่อนได้พี่ น้องปอมแปมนะคะ Happy Valentine Happy Valentine
ขอบคุณแม่ฝ้ายค่ะ
น้องสาว
หนูจิว่าไงได้มาเจ๊ เย้ ไอ้สองอันก่อน
ถ่ายได้ลายรูปเอา
หลายๆรูปเอา
นี่แต่คนมันๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายไม่หมด คูเปอร์ <laughs> ถ่ายไม่หมดนะคะ เพราะว่าบางคนก็แบบ เข้าเต็นท์ไปแล้วนะคะ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายท่านนะผู้ไทย ถ่ายท่านนะผู้ท่านบอกพิษ
พี่เอาหอบคู่การ์ตูนไปก็นี่ ดอกไม้
โอ้มานมากทั้งดอกไม้ทั้งมาลัยนะคะ Happy Valentine ขอให้มีความสุขสมหวังในทุกๆวันนะคะ โอ้คูเปอร์
เขาก็เคยเห็นนี่ล่ะ
ฮะ
เขาเคยได้ดอกไม้
เกิดมาหัวก็เคยได้อีกสิบอก ดอกไม้นะ
ดอกไม้เป็นวาเลนไทน์
มาจักปีแล้ว
แต่กี้เรียนอยู่มัธยมมีแต่ร้อยซื้อไว้ไทยผู้เบา
ว้าย
แล้วว่าบ่มีผู้เบาเด้แต่ว่ามาเขาแหม่
เออมาเขาได้มาเขาบ่ได้มัก <laughs> เฮ้ย
จริงจัง
เออเอาจริงจังรีบบอก
ซื้อมาไว้แล้วก็บ่ได้ให้ผู้ใดเพราะว่าบ่มีผู้มาบ่มีผู้เบา
เออ เขาบ่มักจะเอาให้หยังเนาะซื้อมาทิ้งซื่อๆนี่
ซื้อมากิน
แล้วก็บ่มีผู้ใดให้เพราะว่าบ่มีผู้ใดมักจังซี่บ่
เจ้าของน่ะบ่มีผู้ใดมาเพราะว่าเจ้าของฝากมา
โอ้ย <laughs> น้องสาวปอมแปมปัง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 เอา มาอยู่นี่ล่ะปังแล้ว เฮงเฮงปังปังรวย
อยู่นี่บ่อึดแต่แนวเฮ็ด
<laughs> มีแนวให้ตื่นเต้นตลอดแม่นบ่
ใช่กับพ่อกันพ่อบ่นอน
<laughs>
ทั้งหัว มันนั่นประชุมทั้งถือค่ายทั้งถือว่า เพราะว่าบ่นอน พ่อแล้วเป็นห่วง
เพิ่นเป็นห่วงสุขภาพเฮา แม่สวัสดีค่ะ
ถือเอาเทียน
มีจังไดมันก็สิบดกัน
ถือข้างละสองก็เอามือยับออกมา อย่าให้มันบังอันกลางติล่ะ เออ
เกิดมาคือว่าฝึกอยู่
ได้บ่ นั่นดิ ได้บ่พี่ เห็นบ่ One two three Happy Valentine Happy Valentine
ขอบคุณครับ เจอกันสีเกตครับผม
โอเคค่ะ มื้อแลงพ้อกันอยู่อุทุมพรค่ะพี่น้อง อุทุมพรพิสัย ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ทางพู้นถ่ายแล้วก็เลยแล่นมาถ่ายทางนี้ตั๊ว <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ คลิปนี้กะฝากพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ เข้ามาดูคลิปน้องจินเยอะๆหน่อยนะคะ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจินด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ผู้อื่นเขามีมาลัยเต็มข้อนะคะ น้องจินก็เต็มคือกันเด้ แป้งเต็มข้อ <laughs> แล้วได้พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า